สวัสดียามเช้าครับทุกคนนะ นี่นะครับเป็นอาหารเช้า เนาะ มาดูว่ามีอะไรกัน บ้างนะครับอันนี้ก็คือ French toast baked bean ถั่วขาว ตุ๋นซอสมะเขือเทศ มันฝรั่งทอดนะ ไส้กรอก เดี๋ยวเราไปสั่งออมเลตกัน สวัสดีครับ อ้าวไข่ดาวออมเลตทำออมเลตไหนแล้ว ทำอะไร มาดูวิธีการทำออมเลตนะครับ นี่เรามีอะไรบ้าง เครื่องมีเห็ด มีพริกหวานมีหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ แฮม ขี้เหนียวจังเลยใส่เครื่องนิดเดียว ใช้ไฟเท่าไหร่
1,200
1,200แรงสุดแล้วของเตา induction ใครที่อยากทำออมเลตนะครับมาดูตรงนี้เลยวันนี้น้องทำให้ดู ผัดจนวัตถุดิบเราสุก อันนี้ไข่ที่จะใช้ในวันนี้นะ นี่ตักไปกี่แผงเนี่ยทั้งหมด
สองหม้อใหญ่
ไม่ยังอันนี้แบ่งออกมา ปรุงรสอะไรเรียบร้อย ผัดเครื่องสุกแล้วก็ใส่ไข่ลงไป จากนั้นในระหว่างที่ตั้งบนเตานะครับก็ใช้ไม้พายคนไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ถ้าไม่คนก็จะเป็นยังไงไข่เขาก็จะด้าน นะฮะก็จะไม่เนียนสวยนั่นเอง จะกลายเป็นไข่คั่ว <laughs> พอไข่เริ่มเซ็ตตัวแล้วก็ ใช้ไม้พาย ปัดเข้าไป ให้ติดกับขอบกระทะเขาก็จะม้วนขึ้นมาเองหรืออีกวิธีหนึ่งคือการใช้ มือกระดก กระทะ ช่วย แบบนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วออมเลตของเรา โอเค เสร็จแล้วครับแบบนี้เลยอาหารเช้าออมเลต ขอบคุณครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทานกับ พวกแฮมแล้วก็ไส้กรอก ครับคือไส้กรอกหมู แล้วก็ขนมปังปิ้ง ปิ้งอยู่นะ นี่คือเครื่องปิ้งขนมปังที่เป็นสายพานนะฮะ ก็รองรับแขกจำนวนมากๆนะครับ จะตั้งให้ แรงให้เบาก็ตามนี้เลยนะครับ มีครัวซอง soft roll ต่างๆนะฮะแล้วก็พวก Danish muffin ได้แล้วขนมปัง ไป แล้วก็มีเนยแยม ตอนนี้แขกยังไม่มานะครับลูกค้ายังไม่เข้าเลยวันนี้ประมาณ300กว่าคน ทางโน้นเป็นมุมกาแฟนะครับ นี่ลูกค้า300กว่าคนนะฮะ ยังไม่เข้ามา จะลงช้าหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปทานกัน ทานอาหารเช้าด้วยนะครับ